OTOD Smart Living นะฮะที่แบ่งเป็น 2 ประเภทนะครับ
อืม
1 ก็คือ Smart Living 2 คือ Smart Living Plus ตรงนี้อยากให้ผอ.ช่วยฉายภาพหน่อยว่าแบบมี plus กับไม่มี plus ต่างกันตรงไหนฮะ
ก็เมื่อกี้เราบอก 8 จังหวัด จังหวัดละ 5 พื้นที่เนี่ย5 ชุมชนเนี่ยเวลาเขาไปทำงานเขาทำเกษตรกรรม
ครับ อืม
แล้วก็เมื่อกี้เราให้มือมันเป็นเครื่องมือทำเกษตรกรรม มีเรื่อง device กับการดูแลความมั่นคงความปลอดภัยในชีวิตของตัวเอง ทั้งหมดเนี่ยมันคือการสร้าง demand เมืองไทยไม่ได้มีแค่นี้นะมันมีหลายชุมชน ถ้า demand มันเยอะมากอุตสาหกรรมถึงเกิดการลงทุน
ครับ
อีกอันหนึ่งที่น้องออฟถามมันคือ new trend ชุมชนทำเกษตรกรรมสวนทุเรียนบ้างสวนลิ้นจี่สวนลำไยปลูกข้าวบ้าง พี่ก็บอกว่าเอ๊ะทำไมบางคนคิดบอกหาเงินให้รัฐบาล ทำไมเราไม่คิดหาเงินให้กับเกษตรกรหรือชุมชนแบบให้เขานั่งอยู่บ้านแล้วก็มีเงินเข้ากระเป๋าตังค์มาได้ไหม แล้วก็ถามว่าเอ๊ะปัจจุบันเนี่ยการเทรดคาร์บอน มันจะกลายเป็นคาร์บอนที่เทรดบนโลกดิจิทัล
อา
เพราะนั้นเราไปสอนให้ชุมชนเหล่านี้รู้จักเข้าใจของการเก็บข้อมูลเพื่อเตรียมตัวขายคาร์บอนเครดิต
อืม อืม
ซึ่งเรามีคนรับซื้อที่เป็นบริษัทในประเทศไทยอยู่แล้วถ้าเราไปผ่านหน่วยงานนี้ก็ยังติดกฎหมายนี้
ครับ
เราพูดง่ายๆก็มีค่านู่นค่านี่ค่านั่นแต่เราขายตรงเราสามารถมีรายได้เท่านี้น้องออฟอาจจะเป็นเจ้าของสวนทุเรียนสวนลำไยสวนกะทิสวนดำปลูกมะพร้าวแล้วน้องๆอยู่ 5,000 บาทต่อเดือน 3,000 บาทต่อเดือน
อา
นอกเหนือจากการที่จะมาค้าขายด้านเกษตรกรรมอย่างเดียว
ครับ
แล้วตัวเองก็จะเริ่ม adopt ใช้ device เมื่อกี้นี้กับเทคโนโลยีดิจิทัลกับการใช้ข้อมูลกับการทำมาหากินสิ่งเหล่านี้พี่ว่าดีกว่าการแจกตังค์
เออ
แต่มันเป็นการทำให้ตัวเองรู้สึกว่าสิ่งที่ฉันกำลังเรียนรู้เรื่องดิจิทัลเนี่ยมันทำให้ฉันสามารถสร้างรายได้ได้จากทรัพยากรหรือการทำมาหากินที่นอกเหนือจากการทำเกษตรกรรม
ครับ อืมๆ
แล้วเขาจะรู้เขาจะว่าเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยมันคืออะไร